สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่สำนักปฏิบัติธรรมสิริภัทโทสีมา ตำบลกอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาสถานปฏิบัติธรรมสถานเล็กๆนะครับอ่าก็เพิ่งเกิดใหม่ได้โดยประมาณสัก เกือบเกือบสองปีเห็นจะได้นะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ ก็เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับช่วงนี้หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งต้นไม้ก็มีน้อยบริเวณสถานที่ปฏิบัติธรรมก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ถ้าท่านใดเกิดศรัทธาแล้วขอให้เดินทางตามพวกเรามานะครับ นี่ครับคือวิหารของสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณวิหารแห่งนี้ ค่อนข้างจะ แห้งแล้งและกันดาร
แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่
นะครับ ครับถึงแม้ว่าจะเป็นสถานที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งแต่ก็บรรยากาศดีลมเย็นสบายๆนะครับเพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็เพิ่งเกิดใหม่นะครับ ก็ยังไม่เต็มสองปีดีวันนี้พวกเราผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาทำบุญไหว้พระนะครับ เพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่มีความสนใจต้องการอยากร่วมทำบุญกับทางสถานที่แห่งนี้ก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาได้ทุกวันเลยนะครับ มากันได้ทุกวันมาร่วมทำบุญกันได้ทุกวันนะครับกับสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับหรือว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ สิริภัทโทสีมานะครับเป็นสถานที่ไม่กว้างมากมายจนเกินไปก็มีศาลานะครับมีศาลาการประเรียนอยู่หนึ่งหลังแล้วก็มีกุฏิของ พระคุณเจ้านะครับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดอีกหนึ่งหลังแล้วก็นอกจากนั้นก็เล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
เราก็อยากจะขอเชิญชวนท่านสาธุชนที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ก็เดินทางมาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือจะเป็นรายการบุญนะครับเพื่อที่จะ ทางสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้จะได้มีการพัฒนานะครับ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปในพุทธศาสนานี้นะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นถนนทางเข้ามาที่สถานปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็มีต้นไม้มีป่าไม้เล็กๆน้อยๆอยู่บริเวณรอบๆนะครับเพราะว่าเนื้อที่ของสถานปฏิบัติธรรมนี้ก็ไม่กว้างมากมายจนเกินไป
จ้ะมันเป็นธรรมชาติดีเนาะ
ครับนี่ก็คือศาลาการประเรียนอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะเข้าไป น้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อพุทธชินราชที่อยู่ในศาลาการประเรียนนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสก็เดินทางตามพวกเรามาเราขอเป็นสะพานบุญให้นะครับ อ่าแล้วก็หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อ พระอาจารย์วิเชียรนะครับแหมท่านใจดีมากเลยนะครับเราก็อยากจะชวนเชิญเพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ลองมาสนทนาธรรมกับท่านดูนะครับท่านมีอะไรดีๆมากมายเลยนะครับสามารถที่จะปรึกษากับท่านได้เลยนะครับ ท่านก็มีวิธีการแนะนำหลายๆอย่างให้กับชีวิตของเราได้ดีขึ้นนะครับในแนวทางธรรมะและก็แนวทางหลายๆอย่างนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความสนใจติดตามพวกเรามานะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับซึ่งเป็นองค์พระประธานที่อยู่ในศาลาการประเรียนแห่งนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับที่ติดตามชมแล้วถูกใจและช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอฝากหน่อยนะครับ
ค่ะ ช่อง Nasiri Temple ค่ะ
ครับก็ติดตามเข้าไปในช่องของเราได้เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับเท่านี้เราก็ดีใจแล้วนะครับ
หรือว่าจะมาทำบุญวันเสาร์ก็ได้นะคะ วันเสาร์หลวงพ่อจะมีงานพิธี
วันเสาร์ที่สิบหกของเดือนมีนาคม
ค่ะ
ปีหกเจ็ดนี้นะครับก็ใกล้จะถึงแล้วหลังจากที่เพื่อนๆได้ชมคลิปของเรานี้ก็ยังมีเวลานะครับแค่ไม่กี่วันนี้ถ้ามีเวลาเดินทางมาร่วมบุญกันนะครับ นะครับก็มาร่วมบุญกัน
หรือจะมีโรงทานมาก็ได้โรงทาน
หรือว่าจะทำอาหารมาทำโรงทานหรือว่าจะ บริจาคปัจจัยเข้าโรงทานแล้วก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเป็นรายการบุญทั้งหมดเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมนะครับเพราะว่าสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นหลักในการปฏิบัตินะครับ ทางแนวปฏิบัติธรรมของทางพระคุณเจ้านะครับ
ทำไปสองปีสร้างได้เร็วมาก
ครับก็สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเพราะว่า
ค่ะ
บริเวณสถานที่ตรงนี้ก็จะมีรถยนต์วิ่งผ่านนะครับ
เป็นธรรมชาติ
เพราะว่า เป็นธรรมชาติเพราะว่า สถานปฏิบัติธรรมนี้ก็อยู่ด้านหน้าแล้วก็ส่วนที่พี่น้องประชาชนก็อยู่ด้านหลังก็จะวิ่งรถผ่านกันเข้าไปนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมมาดูเอาเองครับคนญาติโยมมาหาหลวงพ่อทุกวัน
ครับสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ แลดูแล้วไม่ใหญ่ไม่โตแลดูแล้วยังไม่มีความเจริญรุ่งเรืองอะไรเลยสักอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็มีแค่ศาลาการประเรียนหนึ่งหลังนะครับแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็มีกุฏิของหลวงพ่อท่านเจ้าวาดหนึ่งหลังนะครับแล้วก็มีห้องน้ำเป็นบางส่วน แล้วก็มีวิหารที่เราได้พาเพื่อนๆได้ดูได้ชมมาแต่ตอนต้นนั่นแหละคือวิหารที่สวยที่สุดแล้วนะครับ วันนี้พวกเราก็เห็นแล้วเราก็เกิดความสงสารนะครับสงสารท่านท่านก็ตั้งใจที่จะมา สร้างสถานปฏิบัติธรรมเพื่อ พี่น้องสาธุชนที่จะมาปฏิบัติธรรมกันในโอกาสต่อไปนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระพุทธองค์นะครับสำหรับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ก็ ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราถูกใจและกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เผยแผ่กันออกไปอย่างน้อยๆ ในคลิปนี้ก็มีสาระดีๆมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมที่ อยู่ทั่วสารทิศได้ดูได้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาหลังจากที่เราได้ข่าวนะครับ ได้ข่าวว่า สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ค่อนข้างจะทุละกันดารนะครับเพราะว่าอยู่ในเขตจังหวัดของปราจีนนะครับอยู่ในเขตจังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็อยู่ในเขตของอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีจิตศรัทธาก็มาร่วมทำบุญกันได้ทุกวันนะครับ หรือจะมาสนทนาธรรมพูดคุยกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก็มากันได้เลยนะครับเพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมก็ยังไม่ใหญ่จนเกินไป
หรือว่าท่านต้องการค้าขายทำมาหากินก็มาหาหลวงพ่อได้
ท่านมีของดีนะครับ
ค่ะ
เรื่องเมตตามหานิยมเรื่องการการค้าการขายหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมาปรึกษากับท่านได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ มีปัญหาในชีวิตการงานการเงินตกต่ำ วาสนาไม่ดีดวงไม่ดีหรือว่าท่านมีปัญหาอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับที่ว่าท่านต้องการอยากจะหาที่ช่วยแนะนำการแก้ไข ปรับปรุงให้มันดีก็ถ้ามีโอกาสก็มานะครับ มาที่สำนักแห่งนี้แล้วจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เราก็อยากจะ อขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาทำบุญไหว้พระมาขอพรพระนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยู่ตามต่างจังหวัดก็ดี อยู่ในเขตประเทศไทยก็ดีหรือว่าอยู่ทั่วโลกก็ดีนะครับหลังจากที่ท่านได้ติดตามรับชมคลิปนี้ เราคิดว่าคงจะถูกใจท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถูกใจแล้วก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสมาทำบุญไหว้พระมาสนทนาธรรมกับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาส ก็ได้ความรู้ดีๆหลายอย่างนะครับหลังจากที่ท่านได้แนะนำให้เรานำมาใช้กับชีวิตประจำวันของเราให้ถูกหลักถูกทางนะครับ มิฉะนั้นวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับเราก็ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่มีโอกาสก็มาร่วมกันมาทำบุญร่วมกันนะครับ สำนัก สิริภัทโทนะครับศรีมาถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็เดินทางมาเอาละครับสำหรับช่วงนี้เราจะอำลาพาจากกันตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ